นี่ครับ ตัดเสร็จแล้วครับ รู้ไหมครับมูลค่าเท่าไหร่ในตะกร้านี้นะถ้าขายยกถุงนะครับ ถุง ตัวนี้มัน6ถุงนะในตะกร้านี้6ถุงนะครับ เป็นราคานะฮะหลักพันนะพี่น้อง ในตะกร้านี้เป็นราคาหลักพันนะฮะเห็นแบบนี้ นะครับถุงหนึ่งมัน300นะครับ350นะครับ เนี่ยขิงอ่อนราคาแพงมาก350ถุงตัวนี้6ถุงฮะ นะครับเกือบ 2,000 นะในมูลค่าในตะกร้านี้นะครับเฉพาะขิงอ่อนนะครับ เฉพาะขิงอ่อนเนี่ยที่เราต้องไปแต่งนะครับ มูลค่า ตอนนี้ก็ราคาก็ลดลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณสัก300กว่าบาทนะครับ320บ้างเป็นบางวันนะครับ บางวันก็ แพงหน่อยนะครับ
โอ้อันนี้พี่ทำไมมันอ้วนจังเลยอ่ะ
พริกปลาใหม่สวยนะ
อ้วนทุกเลยอ้วนเหมือนคน
นี่ฮะ สำหรับ คนที่ยัง เริ่มต้นนะครับหรือว่าเริ่มขายก็ นะ ก็จะคิดว่ามันหนักเกินไปนะสำหรับราคานี้ นะครับ อยู่ที่ตลาดว่าจะขายได้หรือไม่ได้นะครับ สำหรับตะกร้านี้อยู่ที่มูลค่านะครับ มูลค่า หลักพันนะครับพี่น้องหลักพันนะครับ นี่ครับเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบนี้ฮะที่เราทำให้ดูนะครับ แล้วก็ มันจะต้องไปแต่งเพราะว่ามันเป็นสภาพที่อยู่ในถุง นะมันอาจจะเป็นของที่ดู ไร้ราคานะครับแต่ที่จริงแล้ว นะครับ แต่ที่จริงแล้วมัน ราคาของเขาครับพี่น้อง สำหรับตะกร้านี้ฮะ นะครับ สำหรับตะกร้านี้ก็ นะ ประมาณ6ถุง6ถุงก็3 6 18นี่เราคิดราคา คิดราคาที่ต่ำๆนะครับ3 6 18มันไม่ใช่ของทิ้งนะครับพี่น้อง นะครับมองดูเหมือนเป็นของทิ้งนะครับแบบที่ร้านคือของมันเยอะนั่นเอง มันก็เลยดูเหมือนของทิ้งฮะ
แครอทซอยนะคะเบอร์2ถุงสุดท้ายนะคะ 3เอา3ถุงสุดท้าย
หัวไชเท้าหมดครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ